สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ วันนี้ปอนจะพามาเฮ็ดขาหมูทอดกรอบ เฮ็ดจังไดให้กรอบทะลุจอ เดี๋ยวไปเฮ็ดกันเลยครับผม ครับทุกคนขาหมูปอนก็ล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับล้างสะอาดเป็นที่เรียบร้อย ปอนก็จะเอามาบังนะครับ บังเป็นแบบนี้ แล้วแต่พี่น้องทุกคนจะบังบ่บังแต่ปอนเอามาเฮ็ดแบบบังนะครับ ผมน้ำเฮาก็ต้มได้ระยะหนึ่งแล้ว เฮามาต้มหมูเลยครับ ผม ต้มไปเลยใส่ลงไปเลยขาหมูเฮา ครับผม ตอนแรกของเฮานี่แหละครับต้มต้มให้สุกเลยนะครับผมพอต้มสุกแล้วเฮาจึงเอามาพักไว้นะครับผมทุกคนครับทุกคนครับหลังจากปอนต้มสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเฮาก็จะมาพรมเลยครับพรมน้ำส้มสายชูนะครับใส่ลงไปเลยทุกคน พรมไปเลยบ่ต้องเสียดายน้ำส้มสายชูนะครับ อืม พรมไป เหมือนแซ่น่ะแหละครับแซ่น้ำส้มสายชูไปเลย ยี่ห้อหยังก็ใส่ลงไปโหลดได้เบิด <laughs> ครับผม อันพี่น้องอยากให้มีความรสชาตินัวแน่น้อยหนึ่งพี่น้องก็ใส่คือปอนนะครับผมรสดีนะครับผมทุกคน พี่น้องจะใส่เกลือก็ได้ใส่รสดีก็ได้แต่ปอนจะใส่รสดีนะครับผมให้โรยๆไปน้อยหนึ่งให้มีรสชาตินัวๆนะครับ อืม บ่เค็มนะครับรับรองบ่เค็มแน่นอน โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนั้นปอนจะเอาไปอบนะครับผมครับพี่น้องหลังจากที่ปอนพรมน้ำส้มสายชูเป็นที่เรียบร้อยนะครับปอนก็เอาลงหม้อเลยครับผม ลงหม้อเพื่ออบนะครับผม อบไปเลย อ่ะ อันนี้สักร้อยห้าสิบเวลาสักสามสิบนะครับเพราะว่าเราสามารถเบิ่งได้ตลอดแล้วแต่พี่น้องคนใดจะอบนะครับผมแต่สำหรับปอนประมาณส่ำนี้นะครับผม โอเคครับทุกคนครับ หลังจากปอนอบเป็นที่เรียบร้อยปอนก็จะเอามาทอดนะครับผม ตั้งกระทะน้ำมันเดือดเดือดเอาลงไปเลยครับผม เดือดก็พอดีนั่นแหละเพราะว่าเห็นฟง เออ ใส่ไปเลยครับผม อ่า
จ้ะ
โอเค สีงามเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนครับผมเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟขึ้นโต๊ะกันเลยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับผมมื้อนี้มาอยู่กับช่องปังปอน Channel
ปังปอน Channel
มื้อนี้สาวหนาหน่อยมากแล้วครับผมอาการเริ่มดีขึ้นเนาะแต่ก็
จ้ะ
กินได้อยู่ครับ เพิ่นอยากกินหมูกรอบปอนก็เลยจัดให้เลยครับพร้อมวิธีทำเล็กๆน้อยๆนะครับผม มื้อนี้ปอนได้เมนูขาหมูทอดกรอบนะครับ กรอบแบบทะลุจอเลยครับผม
แม่นจ้ะ ก็เป็นตำซั่วข้าวปุ้นจ้ะ
โอ้ ตำซั่ว ครับขาหมูงามๆกรอบๆทอดบางหันครับ แต่ก็เอามาพักไว้เดี๋ยวมันสิดาดปาก <laughs> อ่ะก่อนจะไปแซ่บๆกับปอนแล้วก็น้องไอนะครับ ปอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปังปอนด์ Channel นำเนเด้อครับพี่น้องครับผมมาครับแซ่บๆนำกันเลยครับผม
มาจ้าแซ่บๆจ้า
จัดเลยหน่อย
อ่ะป๊าป๊า
อืมเอาตอนใหญ่ไปนี่ซะ อยากกินตอนน้อยๆเออตอนใหญ่ไปนี่
อืม
มาเด้อครับพี่ๆทุกคนครับผม
เมนูแก้ไขจ้ะ
งามๆเอ้ยก็จะมีน้ำจิ้มตัดเลี่ยนน้ำเด้อครับผม น้ำจิ้มหมูกรอบทำเองเอาตัวน้ำจิ้มกันพี่ได้กินน้ำเออนะ
อืมเผ็ดเผ็ดแก่ซวงแก่ไข่จ้ะ <laughs> กับขาหมูกรอบๆนะ
<laughs> โอ้แซ่บหลายอืมส้มตำนัวๆตำซั่ว
อืม
<laughs> เมนู เมนูลดความอ้วนไม่ได้
<laughs> ถ้าอยากลดความอ้วนนี่บ่ได้เด้อจ้ะ ขาหมูกรอบ
กินโลดจ้ะ อ้วนมันได้ก็ฮักคือเก่าล่ะ มันได้ฮักไปแล้ว <laughs>
สีสันคู่ชีวิตจ้ะ หยอกกันคุมื้อจ้ะ
เพิ่นมักแกล้งปอนเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่นำกันมักแกล้งมักหยอก
แม่นจ้ะ อ้า ขออภัยเด้อจ้า
อืม
ยาวแรง
มัก ชอบน้ำจิ้ม มักแรงน้ำจิ้มตัวนี้ที่ปอนเฮ็ดน่ะ เป็นน้ำจิ้มของหมูหันนะครับ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีอิ๊วหวานของหมูหันเฮ็ดเอง อันนี้ก็หมูกรอบกินได้คือกันเพราะมันเป็นหมู <laughs> อืม
เอ็นมันจ้ะ กึดๆเลย อืม
มาเด้อครับพี่ๆทั้งต่างประเทศ ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะครับพี่ๆทุกคน มากินกับปังปอนกับน้องไอเลยครับ
จ้า แซ่บๆเด้อจ้า อืม
อร่อยไหมคะ
แซ่บๆเด้อจ้า
<laughs> เปื่อนกับเส้นมือเอา มีกระดาษอยู่ โอ้ ถูกใจบักเผิงเด้ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าถูกใจบักเผิงคันสิกินของแซ่บๆ กินผู้เดียวมาสองมื้อเหงาเหงามื้อนี้ได้ ผู้สาวหน้างามมากินนำ หลายคนก็ถามหา แล้วก็ให้กำลังใจน้องไอปอนขอบคุณหลายๆนะครับ น้องไอก็ดีใจ มีคนเขามาให้กำลังใจขอให้น้องไอหายเร็วๆจั่งซี้ เรียกพี่ๆทุกคนดี ใจดีหลาย เขามาให้กำลังใจ นะพี่น้องโอ้ย ตัวย
อืม กรอบแรงเลยจ้ะ <laughs>
<laughs>
คิดอยาก
เปลี่ยนกันเบิ่งลูกนำ <laughs> น่าจะเก็บ ก็สิมีน้องอาร์ตกับคุณยายเอาให้ตลอด พอเวลาถ่ายคลิปก็เปลี่ยนกัน น้องไอ้ครับตอบลูกค้านำแหน่ เพราะว่าเพิ่นขายเซรั่มนะครับผม แต่ละมื้อเพิ่นก็บ่ว่าง นั่งแพ็คของนำ เพิ่นนั่งแพ็คของปอนกันเบิ่งลูก <laughs>
ช่วยกันเบิ่งจ้ะ <laughs>
อืม อืม
อืม
<laughs> ถูกใจบ่ แซ่บอิหยัง
แซ่บมหาศาลจ้า
อื ม
เข้ากันปานหยังเนาะจ้ะ
ส้ม อืม
กับตำซั่วข้าวปุ้น
ส้มตำจะเผ็ดแหน่ ปอนบอกน้องไอว่า คันกินเผ็ดบ่แซ่บ ปอนนะ กินเผ็ด เอ้ย กินอัน กินบ่เผ็ดบ่แซ่บ ปอนก็เลยต้องตำเผ็ด เลยบอกว่าน้องไอกิน ค่อยๆกินเอาจั่งซี้นะ
จ้า
ถ้าให้ปอนมากินบ่เผ็ดมัน โอ้ย กินบ่เป็นนำ
ก็แซ่บเนาะจ้ะ ไอ้ ไอ้ก็กินได้อยู่แต่อาจสิบ่ส่ำเพิ่นนะจ้ะ เพราะว่าส้มตำมันต้องแซ่บนะจ้ะ
อืม
อืม
คนเฮ็ดเป็นก็หลายครับ แต่ปอนก็แนะนำเนาะครับพี่น้อง ปอนจะบอกสำหรับคนที่เพิ่นเฮ็ดบ่เป็น เพราะเพิ่นพอได้เอาไปเฮ็ดให้ ให้แฟนเพิ่นกิน ให้ลูกกิน ให้ครอบครัวกินจั่งซี้นะครับ ผู้เฮ็ดเป็นก็หลาย เพราะว่ามันเฮ็ดบ่ยากเนาะพี่ๆทุกคน อือหือ
แซ่บอีหลีจ้ะมื้อนี้
นะ
เซาไข้นำ
อืม อืม ธรรมดา กินก็ต้องมีเปื้อน <laughs> เปื้อนเราก็เช็ดเอา โอ้
อืม เอาส้อมไหมคะ
มีอยู่ เฮ็ดส่ำกิน เฮ็ดหลายกินบ่เบิดก็เสียดาย
แม่นจ้ะ
ของทุกอย่าง
อืม
มอบให้คุณภรรยาเลย หมูกรอบ เพิ่นอยากกิน อยากกินหยังขอให้บอก <laughs>
อ้ายก็เป็นคนกินง่ายอยู่จ้ะ
คน
เพิ่นส่วนหลายเพิ่นสิเฮ็ดให้กินเอง
อืม
อ้ายปอน อืม อืม ช่วงนี้ก็อากาศร้อนจ้ะ กลางวันนี่ร้อนร้อนจ้ะ เอาป๊าป๊า
อืม อืม
ขอบคุณค่ะ แต่บางพื้นที่ฝนก็น่าจะตกนะคะ แต่อยู่นี่ร้อนแรง
อยากให้ตกอยู่ คิดอยากอึ่ง หากินยากหลาย ได้มาเดี๋ยวสิใส่คักคักเบิ่ง อึ่งอ่าง <laughs> อืม อิ่มไหม <laughs>
แซ่บแรงจ้ะมื้อนี้ <laughs>
ขาหมูตัวนี้ ถามว่าแซ่บบ่ ผมบอกเลยว่าแซ่บนะครับ เพราะว่ามันจะบ่เลี่ยนหลาย แล้วก็จะมีเอ็นนำ คันเป็นแผ่นหมูกรอบสามชั้น ปอนว่ามันแล้วแต่คนมักเนาะ พี่ๆทุกคนครับ แต่สำหรับปอนยังว่าบ่แซ่บส่ำตัวนี้ แต่ก็ตัวนั้นจะแพงนำ <laughs> ปอนก็เลยซื้อตัวนี้นำมาละ <laughs> อืม
ทิชชู่แซ่บอีหลีจ้ะ
อืม
อืม
อืม ตัวนี้เอาไว้
หลังกล้อง <laughs> อืม รู้แล้วจ้ะคือมักซด
เป็นยัง
มันแซ่บอีหลีนะ
<laughs>
นัวจ้ะ
เนาะใจน้ำกันเนี่ย จะหักกัน
นัวอีหลีจ้ะ เห็นแต่เพิ่นซด มันถึงเนาะ
บอกได้คำเดียวว่า
แซ่บมหาศาลจ้า อื้อหือ
อืม นะ น้ำนะ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
ปลากิน
อิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ๆทุกคน สำหรับมื้อนี้ปอนกับน้องไอก็เอาความแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เขามาให้กำลังใจแล้วก็ แบบว่าน้องไอบ่สบายก็เขามาให้กำลังใจน้องไอขอให้หายไวๆจังซี่ปอนกับน้องไอก็ขอบคุณครับมากๆครับผมตอนนี้เพิ่นก็หายดีขึ้นแล้วล่ะครับพี่น้องครับ
ขอบคุณมากนะคะ
สำหรับมื้อนี้ปอนกับน้องไอขอตัวลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ